มาดูการดักไก่ป่า นี่ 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 จารย์ลภ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนี่
คืน คืน คืน
คืน อ๋อ เขาเรียกคืนใช่ไหม
คืน
อ๋อ นี่ไอ้ตัวนี้ต้องมัดก่อนใช่ไหม
มัดเลย เวลาไก่มันโดนมันจะบินหนี
อ๋อ ต้องเสียบ
เสียบ
สอง วันนี้ทั้งขับแมคโครทั้งดักไก่ด้วย เอาแบบนี้มันดีดเลยนี่ หรือมันขังยังไงจ๊ะ
เวลาไก่มามันก็เป็นนี่ไง ขามันก็จะมาโดนห่วง
อ๋อ ขาโดนห่วง
ใช่
ปึ๊บมันก็รูดเลย
ใช่เดี๋ยว
อ๋อ
มันกระโดดมา
ว่าแต่ แล้วแต่โดนห่วงตัวไหนแค่นั้น แล้วก็เราก็หว่านข้าวไหมนี่
ไม่ต้องหว่าน เดี๋ยวไก่มันขัน ไก่มันมา
อ๋อ เพราะว่าเรามีตัวล่อแล้วใช่ไหม
ใช่
เอา เรา อ๋อ เราดักยาวๆอย่างนี้เลยนะ
ดักรอบๆตัวไก่ไง
อ๋อ รอบๆตัวไก่เรานะ
ใช่ นี่เราคือสาธิต
คือบ่
โดนทั้งหมานู่นแล้ว
โอ้ หมาก็โดนบ่
เอา
โอ้ แบบนี้
นี่
ไม่ต้องหว่านข้าว ไม่ต้องอะไรเลย
ไม่ต้อง เดี๋ยว
ถ้ามีไม้นี่ไปได้เลยใช่ไหม
ใช่
ว่า
พี่แซมเคยกินไหม เคย
ไก่ป่านะ
ใช่ ยัง
ยัง เคยกินแต่ไก่บ้าน
เดี๋ยว
อร่อยไหมโต
อู้ เนื้อมันแน่นเลย
ใช่ไหม เนื้อมันแน่นเลยใช่ไหม
ใช่ แซ่บ
เราต้องไปดักในป่าหรือในไหน
ในป่าเลย ในป่าต้อง
อ๋อ ถ้ากลางแจ้งนี้ไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้
โอ้ว่า มาปุ๊บก็รู้เรื่องเลย อันนี้เผื่อฟลุกใช่ไหมนี่
ขอกางให้พี่แซมดูเฉยๆนี่แหละ
โอ้ ว่ะ ว่าพันกันแล้วนะลบ รถมาแล้ววะ
โอ้
ว่า
พี่แซมไปตักก่อนไป
นี่ก็อยู่ประมาณนี้ นี่ ไก่แจ้ เรียกไก่แจ้เนาะ ไก่ป่า อ๋อ มันจะเดินมาหาไก่เราเลยใช่ไหม
มันตัวตีกันไงพี่แซม
เอ้า ทำไมอ่ะ มันมาตีกัน
ใช่
อ๋อ ที่มันมานี่มันจะมาตีกัน มันไม่ได้มาหาคู่นี่
ใช่
ไม่มีตัวเมียอะไรอย่างงี้นี่
ไม่มี เฮ้ย นี่แหละ
อ๋อ เราก็มัดเชือกไม่ให้โดนมันเข้าไปหา
ใช่ครับ อยู่ห่างประมาณนี้แหละ
อ๋อ พอมันตีกันปุ๊บ มันก็เรียบร้อยเลยใช่ไหม
เรียบร้อย ขามันก็จะโดนห่วงมันนี่
อ๋อ ปึ๊บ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  เรียบร้อยเลย ไม่ไปไหนเลย ไปไหนไม่ได้เลย
ไปไหนไม่ได้ โดนห่วง
มาตรฐานแล้วอ๋อที่ชอบจับงี้ก็งี้ ที่อ๋อเห็นมีสองอัน เอามาสองตัวบ่
สองตัว
ไอ้ยะ
อีกตัวหนึ่งอยู่บ้านไปเอามา
เอาว่า
มีเป็น10นู่นน่ะไก่
มีเป็น10เลยนะ
ใช่
มาตรฐานแล้ววะ เอ้ย
ไม่มีเวลาต่อหรอก
ใช่ไหม
มันจะทำงาน
ทำไมชอบต่อไก่เลย
ก็ชอบ
ชอบเป็นอาชีพเลยใช่ไหม
ไม่ใช่เป็นอาชีพหรอกคือมันรัก
ไอ้ยาใจมันรักเนื้อเพราะว่าเนื้อมันอร่อยใช่ไหม
ใช่
แต่อย่าไปดักไก่ชาวบ้านเนอะ
เออ ไม่เหลือ
<laughs> ไม่เหลือวะ
<laughs> ถอนเข้า
ถ้าโดนก็เรียบร้อยเนาะ
เรียบร้อย
เอออ่ะ
<laughs>